หาครับพี่น้องครับต่ออีกจากคลิปที่2นะครับก่อนสิทาทีมงานเข้ามาครบนะครับ ขออนุญาต จัดอีกสักคลิปหนึ่งพี่น้องเอ๋ยนะครับนี่ คลิปนี้สิมาบอกข่าวพี่น้องว่างานลอยแคมป์ปี2ปีหน้าสิมาจัดอยู่นี่ นะครับข่าวดีปีหน้าพ่อกัน ลมหนาวมาจัดอยู่นี่แน่นอน สถานที่เด้ปีหน้าเด้ เฮ็ดเองมิวสิกต้องมาเด้ปีหน้าเนี่ย
บอกนี่บ่ครับบอกเก่าบอกเก่าอ๋อบอกเก่าเนาะ
มองนี่ละ เอามองนี่ละปีหน้านะครับ
โอ้ปีหน้าพลาดบ่ได้ครับจัดใหญ่กว่านี้
ลอยแคมป์
จัดใหญ่กว่านี้บ่ครับปีหน้า
จัดไงก็นี่แน่นอนครับพี่น้องครับ ศิลปินรับเชิญ มีแน่นอน นะครับปีหน้าครับพี่น้องครับ
ทัวร์ขอนแก่น
โอ้ โอ้ ต่อ กำลังสิถ่ายคลิปวิดีโอครับตั้งนี่เปิดเพลงก็เลยขออนุญาตให้เพิ่นปิดเพลงซะก่อนนะครับย่านมันติดลิขสิทธิ์เพิ่น อ้าวมาหลายแล้วบัดนี้พี่น้องครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่2ครับปีหน้าเจอกันแน่นอนงานหลอยแคมป์กับทีมงานหยองซาวแม่นบ่อาจารย์ ปีหน้าเด้ออาจารย์เด้อ งานหลอยแคมป์ปี2นะครับศิลปินรับเชิญมาหลายแน่นอนนะครับวงไทยคือก็ต้องมาเด้อปีหน้าเด้อ เอ้าเตาปิ้งลูกชิ้นมาแล้วบ่นี่ จัดไปแคมปิ้งของแท้ ทางนี้กำลังเบิ่ง YouTube อยู่ว่าหันแม่นวะ โอ้เบิ่ง
แม่นครับ
YouTube ช่องจัดร้อยพร้อมพี่น้องเอ้ย
ช่องร้อยวันเงี้ยกับวันมันอยู่หัวพาเลาะจะแนว
ร้อยพาเลาะ กำลังเบิ่งอยู่แก้วแก้วแก้วครับพี่น้องครับ มาเดี๋ยวพาพี่น้องพาเลาะเบิ่งก่อนมาเนี่ยสุมไฟให้แรงทั้งนี้เปิดโถขึ้นแน่นอนเด้อเนาะ
โอ้ยท่านกับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้
ท่านกับพี่เบิ่งยูทูบอยู่
แม่นบ่นี่สาวๆมาแล้วนักร้องหมอลำเฮาก็มาแล้วหมอลำตะวันมาฮอดแล้วพี่น้องเอ๋ยมาแนวไปไหวมาได้ไปวาน
อย่าว่า
มาแนวขี้
<laughs> อย่าว่าบัดนั้น
หมอลำตะวันมาแล้วครับกับหมอลำสาวนะครับน้องอิหยังก็เนี่ย หมอลำสาวแม่นซื้อจังไดก็
น้อง <laughs> จัก
ว้า
น้องลืม
โอ้ยผู้ใดไก่อบเฟียงเนี่ย โอ้ทางนี้เตรียมการเตรียมที่เลยทางนี้เตรียมการสินอนอย่างเดียวเลยทางนี้
ยัง
ปล่อยสโมกอย่างเดียวทั้งเนี่ย เอาผู้ใดเนี่ยเอาผู้ใดเนี่ยเห็นแต่หลังเนี่ย ฮัลโหลฮัลโหล โอ้เอาชาลีตัวเนี่ย เอาชาลีแล้วมาแต่ใส่เอาชาลีเนี่ย มาแต่ใส่เอาชาลี โอ้มาแต่ชุมแพ โอ้โถ เอาชาลีนี่เป็นศิลปินนักแสดงอีกผู้หนึ่งครับทีมงาน นะครับผม ปีหน้าจะเริ่มเด้อร้อยแคมมาจัดอยู่นี่ร้อยแคมปี2ปีวันบ่ได้ไปได้เจ้าล่ะปีหน้ามานี่เลยปีหน้าเฮา โอเคเนาะบ่ได้บ่ทันได้ไปง่ายบอก เพราะว่าด้านก็บ่ทันได้เปิดในคามน้องเอ้ยไปทำไมบ่คันได้คันเขาจะเปิดด้านไปบ่เฮาไปหาถ่าย YouTube เพจคลิปทั้งหมดเนาะ โอเคโอเคปีหน้า แต่ว่าปีหน้าเฮามาจัดงานร้อยแคมอยู่นี่ปีที่2แฟนคลับ FC เฮาสิหลายอยู่ดอกว่าจัดอยู่ขอนแก่น ปีหน้าบ่ได้จัดอุบล เอาเต็มที่เฮาจะจวดมานี่ขึ้น เดี๋ยวสิไล่สดทางแฟนเพจร้อย วันเป็นโชว์แฟนเพจอยู่เดี๋ยวขึ้นเตยพี่น้องฟังหน่อยเด้อ
ครับครับ
น้องชาลีนะครับเป็นลูกครึ่งยังก็ลูกครึ่งยังก็
เคนยา
เคนยากับไทยนะครับผมเนี่ยแต่ว่าเว้าเคนยาบ่ได้จักคำ
เคยไปร้อง
โอ้ไฟแสงสียังไปหอยอยู่ต้นไม้ไม่มับไม่มับอยู่พุ่นนะ ลานจอดรถกว้างขวาง ทีมงาน รวมพลกันเต็มที่ ไม่ยังแจกยาสูบกันทีโอ้แน่นอนได้ปะ
แจกยาสูบครับ แต่ว่าครั้งนี้แจกยาสูบครับแต่ครั้งนี้แจกแนวอื่นเลย
ว้า <laughs> แจกยาสูบกันซะนั่นแล้ววันนี้ อ้าวบรรยากาศดีๆอีกสักคลิปหนึ่งพี่น้องครับนี่นะครับถึงเวทีเฮากะเตรียมพร้อมแล้ว นะครับ ตอนนี้จ่าร้อยก็กินข้าวกินน้ำเรียบร้อยก็เลยมาถ่ายคลิปที่สอง นะครับสู่พี่น้องเบิ่งบรรยากาศดีดี นะครับอยู่กันแบบอบอุ่นทีมงานนักดนตรีมารวมพลกันในเนื่องในวันหยุด นะครับวันหยุด เมื่อนี้นะครับทุกร้านก็หยุดนะครับก็เลยได้ออกมาร่วมพ้นกันนะครับปาร์ตี้สังสรรค์กันนะครับ ชมรมคนดนตรีแห่งเมืองขอนแก่นนะครับผมก็เลยมาชวนน้องๆนะครับทีมงานอาจารย์นักดนตรีนักร้อง นะครับนักแสดงมาเล่นกันอยู่นี่นะครับม่วนซื่นกัน นะครับผมทีมงานเฮาจวดจาดฟาดบึ้มพี่น้องเอ้ย โอ้เจ้าของสถานที่เป็นยังไงเนาะปีหน้าเด้ออย่าลืมเด้องานร้อยแคมป์อะ ร้อยแคมป์ปี2เรามาจัดนี่ปีหน้าน่ะฝากหน่อยฝากหน่อย เจ้าของสถานที่
ขนาดหมอแคนนี่ยังบอกเอาแคนมา
อ้าวหมอแค้นขาดแค้นเตี่ย
ขาดแคน
ว่ามาสร้างมาเถอะเนาะบัดนี้เนาะ อ้าวรถผู้ใดมาอีกล่ะฮะเขามองจอดเด้อ
เติบอยู่ได้จากนี้ไปก็ได้
นี่ครับบรรยากาศโดยรวมนะครับพี่น้องครับ
นี่ยังไงเนาะที่จริงซอไม่เอามาก็ได้
แน่ผู้ใดบ่เห็นทางเขาบัดเนี่ย มาไปวงมิตรภาพแบนมาไปเนี่ยคือบ่ทันเห็นจักคนวะ ตึงสึงคือบ่เห็นเนาะ โซลากักโซลาเคบ่เห็นจักคนเลยเด้อเดี๋ยวนี้ ไผก็ กลับบ้านติ โอ้ โซลากัก รถผู้ใดคันนี่
รถบักโอ
โอ้ มือเบ็ด มือเบ็ดอ้วนน่ะ
เออบักอ้วน
โอ้โธ่ น้องเอกน้องเอก
บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นบักเอกมือเบสมือเบสบักโอ
โอ้มือเบียด
บักโออัน บักเอกนะมือคีย์บอร์ด
โอ้บักเอกมือคีย์บอร์ดตัวเนาะบัดใดอ่ะโอ้คนละคนคนละคน อันนี้มือเบียดแรปอีสานนะครับนานเข้าไปแล้วครับรถคันดำๆ นะครับทีมงาน
แมนบอ
มาหลายล้านหลายวง
เสียดอก
อันนี้อาจารย์ไม่ได้เห็นหน้ากันตั้งนานเนาะเราเนาะ
ครับผมครับยังอยู่ในขอนแก่นนี่แหละครับไม่ไปไหนครับผม
เนี่ย อยู่ในขอนแก่นเหมือนเดิมนะครับผมอยู่ในวงเราเหมือนเดิม
อ๋อผมอยู่ New Normal ครับ
New Normal เลยโอ้โห สุดยอดเลยนี่
ไปเดี๋ยวเจอกันคืนนี้ครับ
ครับผมเดี๋ยวมีไลฟ์สดทางเพจด้วยนะครับผมเดี๋ยวจวดกันนะครับ
โอเคครับ
ร่วมพ่นค้นดนตรีพี่น้องเอ๋ยมื้อนี้นะครับ
น้องยังไม่ทันได้พา
มักแต่ชาลีนี่แหละเดี๋ยวนี้บ่ได้เห็นหน้าเห็นตาจักเทื่อนะแต่โดนแต่นานชาลีแม่ โอ้ยเนาะกินข้าวแซ่บนอนอุ่น
ครับ
คือว่าไปเล่นซีรีส์เรื่องกันเล่นซีรีส์
มัธยมบ้านเฮา
มัธยมบ้านเฮา
ครับ
ออกช่องไหน
ช่องยังก็น้องช่องเจ็ด
ช่องคลอด
ว้าย เอาให้พี่น้องแฟนคลับ FC ติดตามนำนะครับ
มักกะดู
เต้
ฮะ
ที่ไทยชุมแพไหม
ไทยอยู่ชุมแพ ออกหลักๆนี่หลักๆในช่องไหนแน่ก็
ช่องเมฆช่องตาอู
ว้าย มันเป็นซีรีส์ YouTube หรือซีรีส์
ซีรีส์ช่องมักมักมักเนี่ยครับ มักกะบูอย่างเดียวครับ
เต้
ของช่องน้องของช่องเจ็ดไหม
น้องช่องเจ็ด
ครับ
โอ้ มักกะปูดทีวี
ครับ
โอ้คือที่เครือข่ายของช่องเจ็ดเพิ่น
ครับ
เอาเป็นว่าเข้าใจเพราะข่อยก็บ่เคยเห็นจักเทื่อ เดี๋ยวสิไปเบิ่งอยู่ดอก ออกฉายตลอดแม่นบ่นี่
ครับ
เริ่มฉายแล้วแม่นบ่
เริ่มแล้วครับ
มีฝรั่งนำ
บ่โอ้ยบ่กวนนี่หลีตัวนี้ว่าแม่นผู้ใดอ่ะ บ่แม่นฝรั่งฝรั่งจังได๋เดี๋ยวนี้
สบายดีครับ
อันนี้บ่เป็นฝรั่งอันนี้นิโก
อันนี้บ่แม่นฝรั่งอันนี้นิโกรว่าซั่นว่า แต่โตมันนี่ก็จะบ่ฮู้ว่ามันเป็นหยังกันแน่เดี๋ยวนี้ซาลี่ข่อยนะ
มันรู้จักทุกอย่าง
ครับอาจารย์
บ่รู้อยู่อย่างเดียว
บ่รู้หยังครับ บ่รู้ อย่าว่าให้น้องอย่าว่าให้น้อง อย่าว่าให้น้องข่อย ว่าเสียมาเป็นพระเอก YouTube ช่องหลอยอยู่เนี่ย ว่างๆเฮาไม่เอากันนะเฮาเด้ออย่าลืมเด้อ
มันบ่ธรรมดาเด้เนี่ย
เดี๋ยวสิพาไปปะทะกับใหญ่เป็นตาย่าน เนี่ย พาปะทะคนน้อยเลยเฮา
นอกจากแสนดีแล้วมันเนี่ย
แสน
แสนรู้อีกต่างหาก
แสนรู้ด้วยว้ายกินอาหารเม็ดบ่สั่นกันว่าสั่น เดี๋ยวเฮาเฮ็ดละครจักเรื่องเนาะ
ครับครับ
เฮ็ดกับใหญ่เป็นตาย่านเนาะ นี่
บ้านมึงเขาเอิ้นหยังเนี่ย
เอาละครับมีมุกมาแล้วครับมีมุกมาแล้วครับ
บักสม ภาษาบ้านนี่ไง
ใส่ละมุกไปใส่ละมุกยังหันหายไปแล้ว มุกบักสมยังก่อนว่าหัน
บักสม
บักสมยัง
ส้มเกี๊ยงส้มหยัง ส้มเกี้ยง
สมเกี้ยง กันสมบกเกี้ยงคือสมเปื้อนขี้ดินโอ้ย โอ้ท่านกำลังเสกเศร้าแล้วพ่อน่ะ เอายาวยาว อาจารย์อันซี่มอหินขาว อาจารย์อันซี่มอหินขาว มือกีตาร์เก่าของอาจารย์ไหมไทย นะครับซูเมอร์บรรโยครับอาจารย์ก้องหอยไร่ครับ เนี่ย โอ้กีตาร์ยังก็มีแสงว่ะ โอ้ มือซ้อมือซ้อมือซ้อ คือสีซ้อไปตาไห่แท้มือซ้อไหม เอาดีๆมือซ้อเอาดีๆ แก้วแก้วแก้ว แก้วแก้ว อย่าไห้นี่ล่ะอย่าไห้ ไห้ยังไง ต้องสีซ้อต้องไห้ไว้เว้ยนอนจะไหนวะ อ้าวโอเคพี่น้องครับคลิปนี้ขออนุญาตจบซ้ำนี่แล้วครับพี่น้องนะครับมวนซืนกันคือเก่าก็เด้อพี่น้องครับฮักแพงแบ่งปันกันเด้อพี่น้องเด้อสบายดีอยู่ดีมีแห้งครับ